สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ และคุณครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 3 แห่ง ขององค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วงของเราค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นขอแนะนำผู้บริหารของเราค่ะ ท่านนายกมานะชัย สุนันตา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วง ว่าที่ร้อยตรีจิโรจน์บุญรามนรงค์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วง นายประหยัดพัดลม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วง ปลัดศิริศักดิ์หอมรื่น ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วง นางสาวรัตน์ยศทิศักดิ์ผอ.กองการศึกษา นายจักรพันธ์แก่นกิจวิบูลย์นักวิชาการศึกษา มาทำความรู้จักกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งที่ 1 กันค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งที่ 1 ตั้งอยู่ที่บ้านหาดเล็บยาว เลขที่ 253 หมู่ที่ 8 ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีค่ะ มาทำความรู้จักกับคุณครูประจำศูนย์ และชมภาพเด็กๆ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กป่าสักชลสิทธิ์ หาดเล็บยาวกันได้เลยจ้า คุณครูท่านที่ 1 คุณครูสมศรีบำรุงลาน ชื่อเล่นชื่อครูปาง คุณครูท่านที่ 2 คุณครูอรชรยอดสุวรรณหรือครูกวางค่ะ ลำดับต่อไปมาทำความรู้จักกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กป่าสักชลสิทธิ์ 2 กันค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งที่ 2 ตั้งอยู่เลขที่ 23 หมู่ 5 ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้มีคุณครูประจำศูนย์อยู่ 3 ท่าน เชิญมาทำความรู้จักกับคุณครูและชมภาพบรรยากาศของเด็กๆกันนะคะ คุณครูท่านแรก คุณครูบัวเครือทองคำหรือครูล่า คุณครูท่านที่ 2 คุณครูสาลี่จิตสันติหรือครูลี่ คุณครูท่านที่ 3 คุณครูจิรพัฒน์วงลุ่งหรือครูเล็ก ลำดับต่อไปเชิญทำความรู้จักกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กป่าสักชลสิทธิ์ 3 กันเลยค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนวัดน้อยสามัคคีธรรม บ้านซับกระทิง หมู่ที่ 7 ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ต่อไปเชิญทำความรู้จักกับคุณครูประจำศูนย์และชมภาพเด็กๆกันเลยค่ะ คุณครูท่านที่ 1 คุณครูจำปาแก้วดวงดี หรือครูปา คุณครูท่านที่ 2 คุณครูอมราพรหินซ้อน หรือครูหมิว คุณครูท่านที่ 3 คุณครูมาลินีพิมประชา หรือครูข้าวฟ่าง